สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้เนาะจ้าก็จะพามาเบิ่งห้องคลอดเนาะจ้า มีคนสอบถามมาว่า ในห้องคลอดเตียงคลอดแต่ละเตียงมีลักษณะแบบใด มื้อนี้เราจะพาไปเบิ่งทั้งหมดเลยเนาะจ้าว่าในห้องคลอดของเรามีลักษณะแบบใดเนาะจ้าไปเบิ่งกันเลยจ้า ลักษณะของห้องคลอดของเราเนาะจ้าจะมีลักษณะเป็นห้องเดียวเนาะจ้าห้องเดียวแบบนี้ แต่ว่ามีขนาดที่ใหญ่เนาะจ้า มีขนาดที่ใหญ่ สำหรับเตียงคลอดของเราทั้งเบิดในห้องนี้เนาะจ้ามีอยู่64เตียง มีอยู่64เตียง มีอยู่ทั้งหมด4แถว1แถว2แถว3แถว4แถวเนาะจ้าแถวละ16เตียง ซึ่งทุกเตียงคือกันหมดเนาะจ้ะ ทุกเตียงจะมีลักษณะคือกันหมด เดี๋ยวเราจะพาเยี่ยมชมเบิ่งก่อนเนาะ ว่ามีลักษณะแบบใด อันนี้คือเตียงที่มีหมูคลอดเรียบร้อยแล้วก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวเราจะพาเยี่ยมชมตรงนี้ก่อนเนาะแล้วจะพาไปเบิ่ง ว่าเตียงหนึ่งมีอุปกรณ์อิหยังแหน่เนาะจ้ะ มี น้องคนหนึ่งเพิ่นสอบถามมาเนาะจ้ะว่าเพิ่นอยากรู้เกี่ยวกับลักษณะของเตียงหมูเนาะจ้ะมื้อนี้จะพามาเบิ่งแบบละเอียดเลยเนาะจ้ะ สำหรับผู้ใดเนาะจ้ะที่สงสัยในเรื่องใดเนาะกะคอมเมนต์มาเนาะจ้ะถ้ามีเวลา กะจะเฮ็ดคลิปให้เนาะจ้ะจะเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง อันนี้คือเตียงที่มีหมูคลอดลูกแล้วก็จะมีลักษณะแบบนี้ เนาะจ้ะก็จะมีลักษณะแบบนี้ ทุกเตียงเนาะจ้ะทุกเตียงก็จะมีลักษณะคือกันเบิดเลยเนาะจ้ะ คือกันเบิดทุกเตียงเลย มีอยู่ทั้งหมดนะจ๊ะ4แถวแถวละ16เตียงเนาะดูแลคนเดียวเนาะจ้ะดูแลโดยมะลิผู้เชี่ยวชาญนี่แหละเนาะ อันนี้คือหมูที่บ่ทันได้คลอดเนาะจ้ะจะรอคลอดอ้าวที่นี่เฮาก็จะมาเว้าอีกเนาะจ้ะว่า ในการคลอดหมู จะวนเวียนกันคลอดเนาะจ้ะ หมูที่ฉีดสเปรย์สีแดงแบบนี้เนาะจ้ะก็คือหมูที่สิหย่านมอาทิตย์นี้เนาะจ้ะอาทิตย์นี้จะหย่านมแล้ว จะหย่านมก็จะฉีดสเปรย์ รหัสหมูไว้เนาะ หย่านมพอหย่านมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ หย่านมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาหมูล็อตใหม่มาขึ้นเตียงรอคลอดเนาะจ้ะ ซึ่งคลิปที่หย่านมก็มีแล้วนะจ้ะมีคลิปให้เบิ่งแล้วคลิปที่เอาหมูขึ้นเตียง รอคลอดก็มีคลิปให้เบิ่งแล้วย้อนกลับไปเบิ่งได้เนาะจ้ะสามารถย้อนกลับไปเบิ่งได้อันนี้คือหมูตัวที่สิหย่านมแล้วเนาะลักษณะของตัวหมูก็จะมีลักษณะแบบนี้ อันนี้คือคร่าวๆเนาะจ้ะอันนี้คือคร่าวๆให้เบิ่งเนาะ ที่นี่เนาะจ้ะเราจะพามาเบิ่งว่าเตียงหนึ่งเนาะจ้ะใส่อุปกรณ์อีหยังแหน่เราจะยกตัวอย่างเตียงนี้แล้วกันเนาะเตียงที่บ่มีหมูน้อยนี่เนาะ นี่เนาะจ้ะ มาเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะมาจ้าเราจะพามาเบิ่งแล้วเนาะจะพามาเบิ่งเตียงคลอดเนาะสำหรับเตียงนี้เนาะจ้ะ ทุกเตียงเหมือนกันยกตัวอย่างให้ดูเตียงหนึ่งเนาะจ้ะอันนี้ประตูเขาก็จะมีลักษณะแบบนี้ เนาะประตูเวลาเปิด เขาต้องปิดดีๆเนาะเวลามันมีหมูน้อยเนาะกระสั้นหมูน้อยออกเนาะจ้ะ หมูน้อยออกเตียงเฮานี่เฮาต้องบอกก่อนว่าเตียงเฮาเป็นเตียงยกสูงบ่แม่นเตียงติดพื้นแบบว่าหมูย่างเข้าได้เลยบ่เนาะเป็นเตียงคือฮ้านหมอลำนี่เนาะจ้ะเนี่ย เป็นเตียงแบบนี้เวลาปิดประตูตอนที่มีหมูน้อยเฮาก็ต้องปิดให้สนิท มาที่นี่อันนี้คือเปิดประตูออกเนาะจ้ะลักษณะประตูก็จะเป็นแบบนี้ เนาะก็เปิดประตูออกได้เลยก็จะเป็นแบบนี้ ที่นี่ในส่วนของประตู ล็อกหมูทั้งก้นเนาะจ้ะจะมีเหล็กแบบนี้เนาะเนี่ย เหล็กจังสี่เนาะจ้ะ เวลาเขาจะเปิดเอาหมูเขาก็เอาตัวล็อกตัวนี้ออก ซึ่งสามารถดึงออกได้สองทางเนาะจ้ะเนี่ยแต่ตอนนี้มันมีหมูอยู่ตอนนี้มีหมูอยู่ถ้าเขาเปิดออกก็ย่านมันเดี๋ยวเขาจะเปิดให้เบิ่งอยู่เนาะจ้ะ เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเอา ยันไว้ก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวหมูจะออกนะออกแล้วจ้าออกแล้ว นี่เนาะ เดี๋ยวขอล็อกก่อนเนาะ ไง เดี๋ยวขอล็อกก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะออก นี่เนาะจ้ะ ก็จะเป็นแบบนี้เขาก็จะล็อกแบบนี้สามารถถอดออกได้แบบนี้เนาะ อันนี้คือล็อกหมูเนาะจ้ะนี่เนาะ เป็นแบบนี้ฝั่งนี้ก็ถอดออกได้คือกันเนาะจ้ะ ฝั่งนี้ก็ถอดออกได้เป็นเหล็กคือกันสามารถดึงแล้วก็ถอดออกถอดแล้วยกเหล็กออกได้เลยเนาะจ้ะ ยกเหล็กตัวนี้ออกได้เลยเนาะ แล้วด้านข้าง ตัวนี้มันจะมีปุ่มปรับระดับ เราสามารถปรับให้หมูสำหรับหมูแม่ที่โตน้อยๆสำหรับหมูแม่ที่โตน้อยๆเราก็สามารถปรับ เอาเหล็กมาล็อกให้ล็อกในสุด อันนี้แล้วก็2 3 4แล้วแต่ว่าโตใดใหญ่โตใดน้อยโตที่มันใหญ่แห้งๆเราไปเฮ็ด รัดแบบว่าแคบมากจังซี่ หมูก็จะแบบว่าการกินการนอนก็สิบ่สะดวกเราก็ต้องเบิ่งขนาดของตัวหมูเนาะ อันนี้เนาะจ้ะ สามารถปรับขนาดได้ปรับระดับได้ อันนี้คือเนาะล็อกหมูเนาะ ที่นี่ถ้าเป็นพื้นที่หมูอยู่เนาะจ้ะถ้าเป็นพื้นช่วงนี้จะเป็นพลาสติกเนาะจ้ะ ช่วงนี้จะเป็นพลาสติกอันหมูแม่พันธุ์ก็สิบ่ค่อยได้เหยียบ หมูแม่พันธุ์ก็บ่ได้เหยียบเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่หมูน้อยอยู่ ด้านขอบๆเนี่ยจะเป็นช่วงที่หมูน้อยอยู่ ก็สิบ่ การผุพังก็สิน้อย แล้วก็ การผุพังอาจจะเกิดจากหมูแม่พันธุ์ขาของหมูแม่พันธุ์เนี่ยมาเหยียบก็อาจจะเป็นรูเป็นรูเราก็ต้องซ่อมแซมเนาะจ้ะ และส่วนของที่หมูแม่พันธุ์ยืนอยู่ตรงนี้เนาะจ้ะ จะเป็นเหล็ก ส่วนนี้จะเป็นเหล็ก ส่วนนี้จะความแข็งแรงทนทานเนาะเพราะว่าหมูแม่พันธุ์บางตัว200 300กิโลเนาะจ้ะถ้าเป็นพลาสติกตรงนี้มันจะสามารถแตกได้แต่ว่าถ้าเป็นเหล็กตรงนี้ มันก็จะมีความแข็งแรงทนทาน หมูแม่พันธุ์ก็จะเหยียบได้ตามสบายเลยเนาะจ้ะ อันนี้คือส่วนพื้นเนาะจ้ะอันนี้คือส่วนพื้นเนาะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้อ่ะต่อมาเนาะจ้ะต่อมาเนาะเฮามาเบิ่งส่วนของอาหารหมู อาหารหมูเนาะจ้ะ ส่วนของอาหารหมูหมูแม่พันธุ์ทุกตัวก็จะมีลักษณะคือกันอันนี้คือกระเป๋าอาหารหมู อันนี้คือกระเป๋าอาหารหมู หมูแม่พันธุ์ที่ ขึ้นเตียงรอคลอดเขาจะให้อาหารประมาณกิโลกิโลครึ่ง2 กิโลแล้วแต่ขนาดของแม่หมู นะจ๊ะ แล้วแต่ขนาดของแม่หมูมันจะมีกิโลบอกนะจ๊ะช่วงนี้เนาะเนี่ยมันจะมีกิโลบอกเขาเนาะ เขาก็สามารถปรับได้แล้วพอแม่หมูคลอดลูกได้ลูกแล้วเขาก็จะปรับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะจ๊ะจนถึง6 กิโลเนาะมื้อนึงก็กินประมาณ12 กิโลก็มีเนาะบางตัวกิน12 กิโลเวลาเขาให้อาหารเขาก็จะมาโยกอาหารให้เนาะ โยกอาหารแล้วอาหารก็สิไหลลงมาไหลลงมาใส่กระเป๋าอาหารตรงนี้เนาะจ้ะ ใส่กระเป๋าอาหารตรงนี้แม่พันธุ์ก็จะกินเลย ตัวใดบ่กินเขาก็ต้องสังเกต เนาะอาจจะเกิดจากการป่วยของแม่พันธุ์หรือว่าหมูแม่พันธุ์เจ็บขาหรือว่าอีหยังเขาก็ต้องสังเกต ส่วนก๊อกน้ำเนาะจ้ะอันนี้คือส่วนของอาหารก๊อกน้ำจะมี2ก๊อกเนาะจ้ะอันนี้คือก๊อกแรกเนาะอันนี้คือก๊อกที่2นี่ก๊อกแรกก๊อกที่2ก๊อกตรงนี้สามารถเปิดให้หมูแม่พันธุ์ได้เลยเนาะจ้ะในกรณีที่หมูแม่พันธุ์นอนซม บ่กินหยังเขาสามารถเปิดน้ำรอได้เนาะนี่เนาะเขาก็เปิดน้ำก็จะไหลออกมา อีกก๊อกนึงจะเป็นก๊อกแบบหัวก๊อกแบบหมูแม่พันธุ์แตะกินได้เนาะจ้ะ จะเป็นก๊อกตัวนี้เนาะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ในส่วนของอาหารเนาะจ้ะ ที่นี่คอกของหมูแม่พันธุ์เนาะอันนี้คือคอกของแม่เนาะอันนี้บัดที่นี่มาเบิ่งส่วนของลูก อันนี้คือคอกของลูกเนาะจ้ะ อันนี้คือคอกของลูกก็จะมีลักษณะแบบนี้เขาจะเอา อันยางพลาสติกแบบนี้มาไว้เวลาเขาเปิดโคมไฟแล้วมันจะอุ่น พื้นตรงนี้จะอุ่นหมูกับหูหูเนาะจ้ะมันจะมานอนในนี่เลยเขาจะเอาโคมไฟมาไว้ลักษณะแบบนั้นเนาะจ้ะ เอาโคมไฟไว้ลักษณะแบบนั้นเนาะเวลาหมูออกลูกล่ะ หมูก็จะเข้าไปนอนอยู่ไฟเนาะจ้ะเพราะว่าเนื่องจากว่าอากาศหนาว ถ้าอากาศหนาวหมูก็จะต้องการความอุ่นหนาวแห้งหมูก็จะขี้แตกเนาะจ้ะ อันนี้เขาก็จะเฮ็ดแบบลักษณะแบบนี้ ทุกคอกนะจ้ะทุกคอก จะมีลักษณะเหมือนกันหมดเลยนะจ๊ะ ก็จะมีโคมไฟให้ ที่นี่มาเขาจะพามาเบิงคอกหนึ่งเนาะ คอกนี้เนาะจ้ะ คือกันเบิดเลยเนาะจ้ะ เหมือนกันทุกอย่างเลยอาหาร เวลามีหยังผุพังหรือ มีหยังพังเนาะจ้ะเราก็ต้องมาซ่อมแซมเนาะ ลักษณะของหมูก็จะเป็นแบบนี้เนาะจ้ะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ ทุกคอกก็จะคือกันเบิดเลยเนาะจ้ะเนี่ย สำหรับผู้ใดที่สงสัยเรื่องใดเนาะจ้ะสามารถคอมเมนต์มาได้เนาะเดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปตอบให้เนาะจ้ะ จังใดก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์เนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้เราก็ ปิดประตู ให้หมูปึ๊บล็อกเรียบร้อย เสร็จสมบูรณ์แล้วเนาะจ้ะนี่ ในส่วนของของเสียเนาะจ้ะหรือว่าขี้หมูน้ำเยี่ยวนี่เราจะมีวิธีการจัดการจั่งใดเนาะ สำหรับถ้าเป็น มูลเป็นขี้จั่งซี้เนาะจ้ะเราก็จะ กวาดลงเนาะแบบนี้เนาะ แบบนี้เนาะจ้ะเราก็ ถ้าหมูขี้แบบนี้เราก็กวาดลง กวาดลงเนาะ ที่นี่กวาดสมมุติเรากวาดเบิดแล้วก็กวาดข้างล่างพื้นพร้อมเนาะเราก็จะกวาดข้างล่างพื้นกวาดทั้งเบิดเลย เพื่อบ่ให้มันมีกลิ่น แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอารถคุรุมาเนาะจ้ะเอารถยู้นี่ล่ะ มายู้ยู้แล้วก็ตักไปทิ้งไว้ที่บ่อขี้ของหมูเนาะ อันนี้คือการกำจัด ของเสีย อันนี้คือเฉพาะส่วนของขี้เนาะจ้ะที่นี่ในส่วนของน้ำเยี่ยวน้ำเยี่ยวเขาสิมีวิธีการจัดการจั่งใดในห้องคลอดเนี่ยเขาจะมีบ่อน้ำเยี่ยวอยู่ในห้องคลอดอันตรงนี้เนาะจ้ะส่วนตรงนี้เนาะ ตรงนี้จะเป็นพื้นปูนธรรมดา ส่วนตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำเยี่ยวนะจ๊ะทั้งหมดเลยที่เป็นรูๆอยู่นี่เนาะ หมูเหี่ยวเสร็จปุ๊บ น้ำก็จะไหลมารวมกันอยู่นี่ น้ำจะไหลมารวมกันเต็มเลยเนาะจ้ะ ยาวไปเบิดเลยเนาะ พุ้น ยาวไปเบิดเลย อันนี้คือบ่อน้ำเยี่ยวทั้งหมดเลย แล้วมันมีกลิ่นบ่ มีกลิ่นเนาะจ้ะ แต่ว่าบ่แฮง เพราะว่าเฮามียากำจัดกลิ่นอีกเนาะ มันจะมียากำจัดกลิ่น หลังจากที่น้ำเยี่ยวหลายๆ เนาะจ้ะ น้ำเยี่ยวหลายๆ เฮาก็จะดูด เฮาจะมีไดร์ในการดูดเนาะจ้ะ ดูดตรงนี้ ดูดไปบ่อเยี่ยวเนาะ เฮาก็เสียบปลั๊กไฟ เฮาก็เสียบปลั๊กไฟแล้วก็ดูดไปบ่อเยี่ยวได้เลยเนาะจ้ะ อันนี้คือวิธีการกำจัดของเสียของหมูเนาะจ้ะ ง่ายๆ เนาะจ้ะ กำจัดง่ายๆ เลย การเก็บมูลเนี่ย เฮาจะเก็บเช้าเก็บแลงเนาะ เฮาก็กวาดกวาดลงมา กวาดต้อมไว้เนาะจ้ะ หลังจากนั้นเฮาก็มาตักน้ำเยี่ยว ถ้าน้ำเยี่ยวหลาย เฮาก็ดูดไปบ่อเยี่ยว แค่นี้เนาะจ้ะ ระบบนี่จะง่าย ถ้ามันมีกลิ่น มีกลิ่นเป็นหยังบ่ ถ้าส่งกลิ่นเหม็นแฮงเนาะจ้ะ ผิดกฎหมายเนาะจ้ะ ผิดกฎหมายของบ้านเขาเนาะ ก็จะมียาบำบัดกลิ่นเนาะจ้ะ ก็จะมียาบำบัดกลิ่น มีแก๊สหลายบ่ อยู่ในนี้มีแก๊สหลายบ่ บ่มีหลายเนาะจ้ะ จากที่ผ่านมาหลายๆ ฟาร์ม ฟาร์มนี้ถือว่าบ่มีแก๊สหลายเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะจ้ะ สามารถเอาระบบนี้เนาะจ้ะ ไปประยุกต์ใช้บ้านเฮาได้เนาะ ไปประยุกต์ใช้บ้านเฮาได้เลยเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ ก็หวังว่าสิมีประโยชน์สำหรับผู้ที่รับชมเนาะจ้ะ สำหรับผู้ที่รับชม จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า มื้อนี้ก็ไปแล้วจ้า